เฮ้ยเพื่อนๆ ช่วงเนี้ยคือแบบ สิวเห่อหนักมาก ไม่รู้เป็นอะไร คือไม่โอเค น่าจะมาจากที่เราใส่แมสทุกวันแล้วก็เป็นประจำเดือนด้วย ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าเห็นรีวิวตัวเนี้ยมาเยอะ บอกเลยว่าดีจริง วันนี้ก็เลยจะมาบอกต่อของดีให้กับเพื่อนๆ ใครยังไม่รู้จักนะจ๊ะนี่ก็คือเซรั่มเลือดมังกร เห็นรีวิวเยอะมากจากแอปสีส้มก็เลยจัดมานี่แหละจ้า เพื่อนๆ คนไหนอยากใช้แต่ว่ากลัวแพ้ไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติอ่อนโยนต่อผิว ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ชิวๆ อ่ะเดี๋ยวจะลองกับหน้าให้ดู บีบออกมา เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้า ชอบที่แบบเนื้อเซรั่มบางเบา ซึมไว แล้วก็กลิ่นหอมมาก อ่ะจบปัญหาสิวด้วยเซรั่มเลือดมังกร ใครเป็นสิวเยอะๆ อย่าลืมซื้อมาลองกันนะ